ในช่วงนี้นะคะปัญหาแบงค์ 1,000 บาทปลอมนี่ก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะใหญ่โตไปแล้วนะคะหลายคนก็ไม่รับที่จะรับ จ่ายค่าสินค้าจากธนบัตรใบละ 1,000 บาทนะคะซึ่งปัญหาแบงค์ 1,000 บาทปลอมนี้ก็ลุกลามจนกระทั่งกลายเป็นปัญหาการขาดความน่าเชื่อถือไปแล้วค่ะจนกระทั่งธนาคารพาณิชย์เกรงว่าจะกระทบต่อระบบเศรษฐกิจนะคะ นายธวัชชัยยงกิตติกุลเลขาธิการสมาคมธนาคารไทยยอมรับว่าปัญหาการปลอมแปลงธนบัตรใบละ1,000 บาทนั้นลุกลามมากขึ้นจนกลายเป็นปัญหาความไม่เชื่อถือและไม่ยอมรับธนบัตรไปแล้วและทำให้การทำงานของธนาคารมีความยากลำบากขึ้นปัญหาดังกล่าวนี้ใหญ่เกินกว่าที่สมาคมธนาคารจะแก้ไขจึงต้องหารือไปยังธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาก่อนจะกลายเป็นปัญหาแก่ระบบเศรษฐกิจ ด้านธนาคารกรุงเทพได้ออกหนังสือแจ้งเตือนวิธีดูธนบัตรปลอมให้กับเจ้าหน้าที่ตามสาขาทุกแห่งเพิ่มขึ้นเนื่องจากจุดเดิมที่เคยสังเกตได้ชัดได้แก่ฟลอยด์สีน้ำเงินและเนื้อกระดาษนั้นการปลอมแปลงในขณะนี้ทำได้เหมือนมากจึงได้สังเกตที่หมึกพิมพ์มีความนูนเป็นพิเศษและลายน้ำมีความโปร่งแสงรวมทั้งเลขที่ซ่อนเมื่อพลิกเอียงธนบัตรพร้อมกับมีการตรวจสอบเครื่องคัดนับธนบัตรทุกวันเพื่อให้มั่นใจว่าเงินที่ออกจากธนาคารไปจะเป็นธนบัตรจริงทั้งหมด ทั้งนี้ยืนยันว่าธนบัตรปลอมไม่สามารถผ่านเครื่อง ATM ได้นะคะเพราะว่าจะมีการตรวจสอบแล้วก็ระบบตรวจสอบอย่างละเอียดแต่ธนบัตรปลอมที่หลุดเข้ามาอาจจะเกิดจากธนาคารบางสาขาที่ใช้เจ้าหน้าที่นับเงินด้วยมือโดยไม่ผ่านเครื่องคัดนับธนบัตรอีกรอบก่อนนำบรรจุ ATM ห้างค้าปลีกขนาดใหญ่หลายแห่งยอมรับว่าพบธนบัตรปลอมเข้ามาซื้อสินค้าในหลายสาขาโดยเฉพาะในพื้นที่ต่างจังหวัดแต่ทางห้างซึ่งได้รับการอบรมการตรวจธนบัตรจากธนาคารแห่งประเทศไทยทุก 3 เดือนมีความเชี่ยวชาญในการตรวจสอบเบื้องต้นหากมีข้อสงสัยจะนำไปตรวจกับเครื่องตรวจนับธนบัตรอีกครั้งหนึ่งโดยหากพบก็จะขอเปลี่ยนธนบัตรจากลูกค้าทันทีแต่ยืนยันว่าไม่ได้ปฏิเสธการซื้อสินค้าด้วยธนบัตรใบละ 1,000 บาทค่ะ ขณะที่ตามด่านเก็บเงินค่าผ่านทางก็ได้มีการเฝ้าระวังธนบัตรปลอมโดยได้จัดอบรมพนักงานทุกคนดูแลความแตกต่างของธนบัตรจริงกับธนบัตรปลอมพร้อมกับมีการติดตั้งเครื่องดูลายน้ำประจำตู้เก็บเงินทุกสาขาด้วยนะคะยืนยันว่าไม่มีการปฏิเสธรับธนบัตรใบละ 1,000 บาทค่ะ ทางด้านพ่อค้าแม่ค้าก็กังวลมากขึ้นในการรับเงินใบละ 1,000 บาทจากลูกค้า
ทางเราเนี่ยได้ ติดต่อกับทางกรมธนารักษ์ครับผม ว่าให้ส่งรายละเอียดเกี่ยวกับแบงค์ปลอมเพื่อให้พนักงานได้รับทราบว่าแบงค์ปลอมเนี่ยมีลักษณะเช่นใดครับผมและเราก็โดยเสริมนะครับโดยมีทุกตู้เนี่ยจะมีเครื่อง black light ไว้สำหรับฉายด้วยครับผม
ค่ะและช่วงนี้นะคะเราจะกลับมาที่เรื่องของปัญหาธนบัตรปลอมกันอีกครั้งหนึ่งที่บอกว่าระบาดกันมากจนกลัวนะคะว่าจะกระทบต่อการทำงานของธนาคารพาณิชย์แล้วก็ระบบเศรษฐกิจค่ะซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยจะมีวิธีในการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะเราจะไปพูดคุยค่ะกับคุณวรพรตั้งสง่าศักดิ์ศรีนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนและสนับสนุนการบริหารสายออกบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผอ.คะอย่างนี้เนี่ยจะเรียกความน่าเชื่อถือของแบงค์พันมาได้ยังไงคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนไม่อยากได้แบงค์พันแล้วตรงนี้แบงค์ชาติทำยังไงดีคะ
ครับตรงนี้ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตทำความเข้าใจก่อนนะฮะคือในช่วงเวลานี้ที่เราเข้าใจกันว่ามันระบาดกันเยอะเนี่ย
ค่ะ
คือในปกติเนี่ยธนบัตรปลอมมีอยู่ตลอดเวลานะฮะแต่คราวนี้ มีมากบ้างน้อยบ้างตาม
ค่ะ
สถานการณ์ตามระยะเวลาซึ่งในช่วงปีใหม่เนี่ยมันอาจจะเพิ่มขึ้นกว่าปกติเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ในภาพรวมเนี่ยก็ว่าอยู่ในระดับที่ต่ำอยู่นะครับตรงนี้ยืนยันนะฮะว่า ปริมาณธนบัตรปลอมที่หมุนเวียนอยู่ในประเทศไทยเนี่ยจะถือว่าต่ำมากก็ยังจะพูดได้นะครับเมื่อเทียบกับสากลนะครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วนี้แก้ไขยังไงดีคะ
อืม
ครับ
ฮัลโหลคุณวรพรคะ
ครับได้ยินไหมครับ
ค่ะได้ยินค่ะ ค่ะก็คือถือว่าตอนนี้เนี่ยก็มีแบงค์พันปลอมอยู่ตามปกติแต่ว่ายังอยู่ในระดับต่ำแต่ว่าจะแก้ไขยังไงดีคะเพราะว่าตอนนี้คนก็กลัวค่ะ
ครับตรงนี้ก่อนอื่นเนี่ยการที่ประชาชนกลัวเนี่ยในแง่หนึ่งมีข้อดีนะครับเพราะการกลัวเนี่ยทำให้เราระมัดระวังมากขึ้น
ค่ะ
การที่ระมัดระวังมากขึ้นเนี่ยทำให้เราสังเกตธนบัตรถูกไหมครับเราก็ไม่รับมาสุ่มสี่สุ่มห้าซึ่งอันนี้จะเป็นการป้องกันเป็นวิธีที่ป้องกันการระบาดของธนบัตรปลอมเนี่ยจะถือว่าดีที่สุดก็ว่าได้คือทุกคนช่วยกันสัง
อืมค่ะตอนนี้นะคะมีคนหลายคนเป็นห่วงในเรื่องของธนบัตรที่เข้าสู่เครื่อง ATM นะคะแล้วประชาชนพอไปกดออกมาอาจจะเจอกับแบงค์ปลอมเนี่ยนะคะกลไกในการตรวจสอบของธนาคารพาณิชย์ในปัจจุบันนี้มีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนคะ
ตรงนี้ก็ต้องขอยืนยันนะฮะไอ้การที่ธนบัตรปลอมเนี่ยจะหลุดออกไปจากเครื่องพวกนี้เนี่ยยิ่งมีโอกาสน้อยกว่าการเจอในตลาดซะอีกนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าในการที่ผ่านระบบธนาคารพาณิชย์เนี่ยธนบัตรทุกฉบับเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบนะครับหลายขั้นตอนนะครับกว่าที่จะเอาไปใส่เครื่องและเข้าสู่มือประชาชนนะครับตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็คิดว่าเป็นโอกาสน้อยมากๆครับที่จะหลุดรอดไปครับ
ค่ะคือถ้าเกิดว่าออกมาจากตู้ ATM มั่นใจได้ว่าแบงค์จริงแน่นอนนะคะ
ครับครับ
ค่ะแล้วในส่วนที่ร้านค้าตอนนี้เนี่ยปฏิเสธการที่จะรับแบงค์พันตรงนี้นี่จะมีผลต่อเรื่องของเงินหมุนเวียนในระบบอันนี้จะทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวอะไรเกี่ยวด้วยไหมคะ
คือถ้าทุกคนปฏิเสธรับ กันหมดเนี่ยก็คงดีนะฮะเพราะว่ามัน ขอยืนยันนะฮะสำหรับ ยังอยู่ในระดับที่น่าถือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ครับคือ ระวังเนี่ยเป็น
ค่ะ
หลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับก็คือยังขอให้รับอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าทุกครั้งที่เรารับเนี่ยฮะถ้าเราสังเกตสักนิดหนึ่งวิธีสังเกตไม่ได้ยากเลยฮะแล้วจริงๆแล้วทางธนาคารเองก็ได้ใส่ลักษณะต่อต้านการปลอมแปลงเข้าไปในธนบัตรเนี่ยเยอะเยอะ
อ๋อ
อืม
มากๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอเรียนว่าธนบัตรของประเทศไทยนี่นะฮะมีลักษณะต่อต้านการปลอมแปลงเทคโนโลยีที่เราใช้อยู่ก็
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะสัญญาณไม่ค่อยดีต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ
ต้นเลยครับ